เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ คำอธิษฐานของเอลีเอเซอร์ ข้อพระคำหลัก เยเรมี บทที่ สามสิบสาม ข้อที่ สาม สาม จงทูลเรา และเราจะตอบเจ้า และจะบอกสิ่งยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเจ้าไม่รู้นั้นแก่เจ้า อ่านพระคัมภีร์ ปฐมกาล บทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ สิบสอง ถึง สิบห้า สิบสอง เขาอธิษฐานว่า ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของอับราฮัมนายของข้าพระองค์ ขอประทานความสำเร็จแก่ข้าพระองค์ในวันนี้ และขอทรงสำแดงความรักมั่นคงแก่อับราฮัมนายของข้าพระองค์ สิบสาม ข้าพระองค์กำลังยืนอยู่ที่ริมน้ำพุ และบรรดาบุตรหญิงของชาวเมืองนี้กำลังออกมาตักน้ำ สิบสี่ ขอให้หญิงสาวคนที่ข้าพระองค์พูดกับนางว่า โปรดลดเหยือกของเธอลง ให้ฉันดื่มน้ำ และผู้ซึ่งตอบว่า เชิญดื่มเถิด และดิฉันจะให้น้ำแก่อูฐของท่านด้วย นั้น เป็นคนที่พระองค์ทรงกำหนดให้เป็นภรรยาอิสอัคผู้รับใช้ของพระองค์ อย่างนี้ข้าพระองค์จะทราบได้ว่า พระองค์ทรงสำแดงความรักมั่นคงแก่นายของข้าพระองค์ สิบห้า เขาทูลยังไม่ทันจบ เรเบคาผู้เกิดแก่เบทูเอลบุตรชายของมิลคาภรรยาของนาโฮ น้องชายของอับราฮัม ก็แบกไหน้ำบนบ่าเดินออกมา เนื้อหา เอลีเอเซอร์เป็นผู้รับใช้ที่อาวุโสที่สุดและไว้วางใจมากที่สุดของอับราฮัม ผู้ซึ่งแบกภาระหน้าที่ในการหาภรรยาให้อิสอัค เขาเดินทางไปยังดินแดนอันไกลโพ้นเพื่อทำงานนี้ด้วยใจที่เปี่ยมด้วยความเชื่อ ด้วยความถ่อมใจและความจริงใจ เขาแสวงหาการทรงนำจากพระเจ้า โดยทูลขอหมายสำคัญจากพระเจ้าที่จะนำเขาไปสู่เจ้าสาวที่พระองค์ทรงเลือกสรรให้อิสอัค ก่อนที่เขาจะทูลจบ คำอธิษฐานของเขาก็ได้รับคำตอบ ท่านอนุชนที่รัก เช่นเดียวกับที่เอลีเอเซอร์ได้รับคำตอบอย่างรวดเร็วต่อคำอธิษฐานของท่าน ท่านก็สามารถสัมผัสได้ถึงพระหัตถ์อันอัศจรรย์ของพระเจ้าในชีวิตของท่านเองได้เช่นกัน เมื่อท่านเผชิญกับความไม่แน่นอนของการตัดสินใจที่ยากลำบาก จงอธิษฐานต่อพระเจ้า แล้วพระองค์จะทรงตอบท่าน สิ่งสำคัญที่ต้องทราบคือ ผู้ที่เข้าหาพระเจ้าด้วยใจถ่อมในการอธิษฐาน มักจะได้รับความสนใจจากพระองค์ เพราะพระองค์ทรงพอพระทัยในคำอธิษฐานของลูกๆของพระองค์ ท่านอนุชนที่รักของผม พระเจ้าผู้ทรงสร้างท่านโดยมีแผนการอันยิ่งใหญ่สำหรับท่าน ดังนั้น จงแสวงหาพระองค์อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนด้วยความถ่อมใจอย่างที่สุด เพื่อพระองค์จะทรงเปิดเผยแผนการเหล่านั้นแก่ท่านและทรงช่วยให้ท่านดำเนินตามแผนการเหล่านั้น ประเด็นสำคัญ เมื่อท่านแสวงหาพระเจ้าด้วยความถ่อมใจ พระองค์จะทรงช่วยท่านตัดสินใจที่ถูกต้อง